ต้องขอไปเล่นในนี่วะ
โอ้
ในโกดัง
ดีกวนตีนนี่เลยวะ ป้าไปโกดังนี้ก่อนก็ได้
มีคนเด้อโกดังมีคนเด้อ
ก็หนีไม่รถจอดนะ
มีเหรอ
มีมีมี
ไหนบ่วะชาร์จได้บ่ เฮ้ยเขาอัน
อ๋อ โกดังนี่วะโกดังนี่บ่บ่แน่ใจวะแต่ว่าแต่ว่าโกดังพุ่นมี
ทางนี้ก็มีแล้วทางนี้มีแล้ว โกดังนี้บ่มีมั้ง
เอา
โกดังนี้บ่มีมั้ง
เอาแม่งรถมา
โกดังนี่บ่แน่ใจบ่แน่ใจ
บ่น่ามีโกดัง
เช็คก่อน แล้วมาเก็บรถ
บ่มีบ่มี
เงียบมันวะค่อยเก็บรถ แถวคูณสี่บ่
ยาเต็มเลยวะ
มาได้คูณสี่ เอาไปเรียนนั้นมาคนรวยชิบหายเลย
รถมารถมา หลังหลังหลัง จอดบ้านยาว
จอดหม้องเราจอดเมื่อกี้
เฝ้าเฝ้า เหมือนจะมาเบิ่งให้หมู่นะ
มีคนนะ
เฮ้ยมีคน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่
ชั้นสอง
ใช่อะ
ชั้นสองชั้นสอง ว่าแล้วมันมันจอดให้โม
ผมนึกจะเพิ่งขึ้นได้ผมดึกไฟ
มันจอดให้โมลงเมื่อกี้
ได้ได้ได้
ระวังระวังเบิดไฟแย่งเข้าไปแย่งเข้าไป เอ้า แย่งออกมาเถอะวะ
โอ้เกือบน็อก
หมูน่าจะอยู่พุ่นน่ะมั้ง
มันตายเลยมันตายเลยหมดน็อก
ตายเลย
แม่น
โอ้บ่มีของ
ตัวนั้นบ่มีแต่ว่าตัวนี้มีอยู่
ตัวใด
อืม
ไม่ใช่ละสมันอ๋อ
หลังคานะ ตัวยิงแฟร์ปะ
Marked a location. Enemies ahead!
โอ้ขยับแล้ว
โอ้
โอ้ยแต่มันหนีคักหนีเนี่ย
เขากลางวงมาได้กันนี้ปะนั้น
เปล่า
เฮ้ยมีรถมาชาร์จ
รถมารถมา
มีรถมา
เอาโอ
ไปแต่บัด้
สองต่อ
ตกรถหมดเลยวะ
สองตัว
ตกรถสองเลย
เออ คมอะครับนั้นนั้น
บ้านคนรวยมีตัวนึง
อ้าว
ไปละ
รวยก็มีเหรอโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้
ไม่อยากอยู่นาน
เข้าทางนี้ดีวะตรงนี้ก็มี เอ้ยบ่แม่นวะ ตัวนี้
ต้องชนสักที่ครับมันมีทั้งสองที่เลย
ครับ อยากไปบ้านนี้ชิบหายเลยวะ อ้อมไปทางหลังบ่เรา
อืม
หนาวก็มีเลยนี่
เอ้ยหน้าก็มีวะ
ข้างหน้าเขามี
ต้องเลือกชนแล้ววะอ้อมบ่ได้ละ พุ่งเข้าวงเลยมีก็เอา
นี่ โอ้โห
สวนแน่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 
กดจนเจ็บเจ็บน็อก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 
น็อกน็อกน็อก
สวย ผู้ก็เจ็บ
โอ้ยเจ็บ หืมตกใจ
น็อกบ่น็อกบ่
น็อกน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
น็อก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 ก่อนเลย
ระวังหลังเลยระวังหลัง ซ้ำเอาคิวไปเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว ไอ้ซ้ำแล้ว โอ้ตัวอยู่ในบ้านในบ้าน
ระวังหลังมาเด้อ หลังตัวข้า
Marked a location.
เราได้ยินเสียงปืนมัน
อืมต้องเขาวงแล้วว่าบักฮาเนี่ยมันสดๆอยู่เนี่ย
เอารถออก
Watch out!
อืมเลือดฟงแล้ว
เขาหัว
โอ้เลือดพุ่ง
ต้องดันบทเรียนข้างหน้าวะ ดันบทเรียนของหน้ามาข้างหน้า ขวาก็มีเด้อระวังเด้อขวาทางนั้น คนรวย เฮ้ย ห้องน้ำมีปะ
หลังนอกหลังนอก ห้องนี้ครับห้องนอก
ผมดูขวาให้
น็อกแล้วตายแล้ว
ตายเลยในห้องน้ำ ไฟเผาแม่งเลยไอ้สัส
นางนิ่ง พอออกมาตาเลย
ตรงนี้จุบกันอยู่ จุบกันอยู่ตรงนี้
ดีนะ ตีนเห็นห้อยตีน มันย่างค่อยๆเพราะฉะนั้นกูย่างเข้าไปนี่เรียบร้อยเลย เกาะสามหมวกสามเต็มนะ
ในห้องน้ำปะ
อืม
อ๋อดีหน่อยนะ
มาคุณรวยปะ
หืม
มันนั่งถือไว้คนรวยยิ่งวะ
ยังอยู่เซ่
สมกสมก
สมองเป็นทาง ทางเรียนทางนั้นเรียน
โอ้ยคนรวยกด
โอ้ยเอ้ยออกว่าได้
อืม
อืม หลังคาเลย
เออ
อยู่หลังคาบ่
แมนแลนด์หลังคา น่าจะลงแล้วมั้งลงมาแล้ว
น่าจะออก
โอ้ทุกนั้นเรียนไปสามห้าเออ
ตายตาย
เอาตั้งใส่บ้านคนรวยปะ
มาคุณรวยตายแล้ว
มีอีกนะ
ตัวตัวใส่เด้อระวังใส่เด้อ ใส่พวกนี้เข้า
โอ้ปืนกูก็ติดแต่
ใส่พวกนี้เสือปะ โอ้โหวงดีดโคตรสุดไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้แมงวงหน่อย
โอ้ว่องไปอีกแล้ว โอ้ว่าท่าน
โอ้ สุดท้ายแม่งถึกระเบิดมันดิวะ ตัวหมูยังเหลือสองเลยปะ ต้องดันแล้วดันน้ำกันเลยดันน้ำกันเลย ตายไหมตายไหมเด้อ
ตี้ขวาหมดครับเหลือตี้ในบ้าน
ระวังระวัง ระวังระเบิดมันเด้อ มีระเบิด
โอ้ยในบ้านก็มีวะ ในบ้านนี่นะ
ระวังระวังเลย
วงเฮาวงเฮา
เพ่ตามครับบนนี่
เหลือสามตัวบ่มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปมึงถ่ายก่อนถ่ายก่อน
แป๊บเด้อแป๊บเด้อ
น็อกน็อกน็อก
สวย
สวย
ตีเขาวงเลยครับ เธอใส่กระทงส่งท้ายปีเก่า